พระแก้วมรกตเคยเป็นของรัสเซียนะครับประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที ครั้งหนึ่งพระเจ้าซาร์นิโคลัสนะครับครั้งสมัยทรงดำรงตำแหน่งเป็นมกุฎราชกุมารซาร์เดวิดแห่งรัสเซีย ได้เสด็จมายังประเทศไทย แล้วก็ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นพระแก้วมรกตงามถูกพระทัย จึงทรงทูลถามพระปิยมหาราชนะครับว่า เราทั้งสองได้รู้จักชอบพอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ถ้าจะขอประทานของเพื่อเป็นที่ระลึกแห่งมิตรภาพสักอย่างหนึ่งจะได้หรือไม่ สมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ ห้า ก็ทรงตอบว่า ได้สิ ต้องพระประสงค์อะไรหรือ พระเจ้านิโคลัสนะครับก็ทูลตอบว่า ขอประทานพระแก้วมรกตเพื่อเป็นที่ระลึกจะประทานไหม สมเด็จพระปิยมหาราชก็ทรงตอบว่า ได้แต่หม่อมฉันขอประทานของแลกเปลี่ยนเพื่อมิตรภาพนี้จะประทานไหม พระเจ้านิโคลัสก็ทูลตอบว่าได้สิ จะต้องพระประสงค์อะไร สมเด็จพระปิยมหาราชก็ทูลว่า ขอประทานพระแก้วมรกตคืน พระเจ้านิโคลัสก็ทรงพระสวนชอบพระทัย ทรงชมพระปฏิภาณนะครับของสมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ ห้า เป็นอันว่าพระแก้วมรกตยังคงอยู่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนชาวไทย ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ